ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ คุณซื้อที่ดินไว้ คุณจะรวยแค่ไหนไปดูกัน
ที่ดินมันไม่ใช่แค่แผ่นดิน แต่เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการพัฒนามาถึงทำเลดีสาธารณูปโภคครบ ใครจะคิดว่าพื้นที่ว่างเปล่าสมัยก่อนกลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญได้ล่ะ ลองนึกภาพทุ่งนาเวิ้งว้างว่างเปล่า แถวแถวรัตนาธิเบศร์สมัยก่อน ที่ดินหลักละพันยังไม่มีคนซื้อ แต่กลับกลายเป็นว่าที่ดินตอนนี้มูลค่าหลักหมื่นหลักแสนขึ้นมาแล้ว ถ้าคุณมีโอกาสซื้อที่ดินในตอนนั้น ผลลัพธ์วันนี้จะแตกต่างกันไหม และถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตัดสินใจในวันนั้น แต่โอกาสที่ดีๆ ก็ยังมีรอคุณอยู่แค่คุณตัดสินใจให้ถูกจังหวะและเวลาที่ใช่นะคะ ที่สำคัญอย่าปล่อยโอกาสดีๆให้หลุดลอยไป ตัดสินใจในวันนี้อาจจะเป็นการวางรากฐานชีวิตของคุณได้ในอนาคตด้วยซ้ำ เพราะที่ดินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเสมอ การลงทุนที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะคะ มันจะง่ายแค่เราเข้าใจทำเลและเลือก location และเลือกคนที่แนะนำให้ถูกต้องติดตามเพจมีที่ดินเถอะ แล้วเราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่สำคัญเราคือมืออาชีพที่ดูแลด้านที่ดินให้กับคุณได้สบายๆเลยค่ะ